คารุปิจะกิติมันตังมะอะอุโอมพญาครุฑลุดลุดแล้วรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑกับเรื่องเล่าและความศรัทธาตำนานองค์พญาครุฑ ครุฑในศิลปะแบบอินโดนีเซียของรองศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์แสนขันติยรัตน์เล่าถึงการสร้างศิลปกรรมรูปครุฑจากอดีตสมัยสืบสานสู่ปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียในวารสารวิถีสังคมมนุษย์ว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่รับอิทธิพลเรื่องครุฑมาจากอินเดียผ่านความเชื่อของผู้นับถือศาสนาฮินดูที่เผยแพร่มาถึงหมู่เกาะชวา แม้ประเทศอินโดนีเซียจะมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติก็ตามแต่อิทธิพลของฮินดูและพุทธศาสนายังคงอยู่ในพื้นที่อาณาจักรทางภาคกลางและภาคตะวันออก โดยแผ่ไปถึงเกาะบาหลีที่มีวัฒนธรรมแบบฮินดูอยู่มาก อย่างเช่น มหากาพย์เรื่องสำคัญที่ยังมีอิทธิพลมากนั่นก็คือมหาภารตะและรามายณะชาวอินโดนีเซียเคารพศรัทธาในพระนารายณ์และนับถือพญาครุฑในฐานะสัตว์พาหนะผู้มากด้วยฤทธิ์ซึ่งชาวอินโดนีเซียเรียกครุฑว่าการุดา ความเชื่อเรื่องครุฑของอินโดนีเซียมีอิทธิพลจากศาสนาฮินดูในประเด็นนี้รองศาสตราจารย์สัญญาวงศ์อลามช่างปั้นครุฑฝีมือดีของประเทศไทยได้ให้ข้อคิดเห็นว่า ศิลปะฮินดูที่เผยแพร่ในหมู่เกาะชวาหรืออินโดนีเซียในปัจจุบันนั้นจะปรากฏอยู่ในวรรณกรรมมหาภารตยุทธและมหากาพย์รามายณะหรือรามเกียรติ์นั่นเองทำให้บังเกิดเป็นความศรัทธาในพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ตามความเชื่อแบบไทย ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ชาวชวาในอดีตเกิดความเคารพครุฑหรือการุดาที่เป็นพาหนะของพระวิษณุนั่นเอง ลักษณะของครุฑหรือการุดาในแบบศิลปะชวามาจากคติความเชื่อตามแบบศาสนาฮินดูที่มีบันทึกจารึกไว้ว่าครุฑเป็นราชาแห่งปักษีผู้ปกครองน่านฟ้านภาอากาศรูปร่างของครุฑนั้นตามแบบชวาจะมีลักษณะกึ่งมนุษย์กึ่งปักษีมีใบหน้าที่ดุร้ายดวงตาโปนโตในตาสีแดงมีปากขนาดใหญ่ที่ยาวยื่นและเต็มไปด้วยเขี้ยวที่แหลมคมบนแผ่นหลังมีปีกขนาดใหญ่แผ่สยายกว้างมหึมาท่วงท่าของครุฑนั้นตามศิลปะแบบชวาจึงแลดุดันและขึงขังโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างงานประติมากรรมหรืองานแกะสลักรูปพระวิษณุประทับบนหลังการุดาในลักษณะประทับนั่งค่อมบนลำคอของครุฑซึ่งแตกต่างไปจากประเพณีนิยมของไทยที่พระวิษณุหรือพระนารายณ์จะประทับท่าแบบยืนบนหลังครุฑ เรียกกันว่านารายณ์ทรงสุบรรณโดยครุฑจะปรากฏอยู่ในเทวสถานต่างๆที่สร้างขึ้นตามแบบคติของฮินดูที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือประติมากรรมรูปพระวิษณุประทับบนหลังการุดาที่สระน้ำศักดิ์สิทธิ์เบลาหันบนภูเขาเปหนังกุหงันที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี นอกจากนี้ในประเทศอินโดนีเซียมีเกาะบาหลีซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเกาะแห่งครุฑเพราะจะปรากฏรูปครุฑอยู่มากมายตามศาสนสถานและสถาปัตยกรรมต่างๆทั่วเกาะบาหลีและที่แตกต่างไปจากที่อื่นๆนั้นก็คือครุฑในบาหลีจะมีการแกะสลักประดับไว้บนหัวเสารองรับกับหลังคารวมทั้งประดับไว้บนคือคานภายในเทวสถานเพราะมีความเชื่อกันว่าครุฑจะคอยพิทักษ์ปกป้องสถานที่นั้นๆให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายและได้มีการสร้างอุทยานมันดาลาการูดาวิษณุแคนกานาหรือเรียกกันว่าการูดาวิษณุแคนกานาที่บริเวณอ่าวบูกิตทางตอนใต้ของเกาะบาหลีซึ่งเป็นประติมากรรมรูปครุฑพระวิษณุครึ่งตัวที่มีขนาดใหญ่มีความกว้าง 23 เมตรและบริเวณด้านหลังไม่ไกลมากนักก็มีการสร้างประติมากรรมรูปครุฑส่วนศีรษะถึงบริเวณอกมีความสูงถึง 15 เมตรและสำหรับผู้ที่ศรัทธาองค์พญาครุฑผมแนะนำนะครับที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของครุฑหรือการูด้าในแบบฉบับของอินโดนีเซียของรองศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ แสนขันติยรัตน์นำมาเล่าให้เป็นธรรมทานแก่ผู้ศรัทธาองค์พญาครุฑทุกท่าน หากท่านใดมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญาครุฑอยากเผยแพร่เป็นธรรมทานสามารถติดต่อช่องราชาครุฑได้ตามอีเมลใต้คลิปนี้และหากท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ